จันทบุรีได้ต้อนรับคณะคัดเลือกสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศค่ะ โดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตำบลตะปอนนะคะ โชว์ศักยภาพสู่เวทีในระดับชาติค่ะ ที่วัดตะปอนน้อยหมู่ที่สามตำบลตะปอนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี นายวิสุทธ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมคัดเลือกสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ ประเภทกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธัญสิทธิ์ชาติวิริยพงศ์เกษตรจังหวัดจันทบุรีกล่าวต้อนรับคณะทำงานพร้อมด้วยพระครูปลัดธงชัยโชติธรรมโมเจ้าอาวาสวัดตะปอนน้อยเกษตรอำเภอขลุงเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดและอำเภอรวมถึงตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วม นายธัญสิทธิ์ได้เปิดเผยว่าจังหวัดจันทบุรีนั้นมีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรจังหวัดรวม เจ็ดสิบห้า กลุ่มและในปีนี้คณะกรรมการระดับจังหวัดมีมติเอกฉันท์เสนอกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตำบลตะปอนเข้ารับการประเมินในระดับประเทศเนื่องจากมีผลงานโดดเด่นทั้งด้านการเกษตรและเคหกิจเกษตรเป็นศูนย์เรียนรู้สำคัญของชุมชนและเป็นต้นแบบการพัฒนาศักยภาพคนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน โดยทางนี้เกษตรจังหวัดจันทบุรีค่ะยังได้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ให้การสนับสนุนกลุ่มมาโดยตลอดพร้อมกับให้กำลังใจสมาชิกในการนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการคัดเลือกเพื่อสะท้อนศักยภาพและความมุ่งมั่นที่สั่งสมมาอย่างต่อเนื่องอันเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจของชาวจันทบุรี